สวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเล่นไปเรื่อยนะครับกับผมชื่อคนเดิมนะครับผม ก็กลับมาพบกับเกมเอ่อ Claire นะครับก็ถ้าหากใครจำกันได้เนี่ย part ที่แล้วก็คือว่า เหมือนกับว่า Claire เนี่ยอยู่ในโลกแห่งความฝันหรือว่าโลกอะไรสักอย่างนะครับผมที่บิบิเบี้ยวๆนะครับแล้วก็ภารกิจของเราเนี่ยก็คือการที่เข้าไปยังห้อง gift shop ห้องเนี่ยครับผมเพื่อสำรวจ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เออเรามาอ่านโน้ต ที่ผมยังไม่ได้อ่านให้ทุกคนฟังกันก่อนดีกว่า ที่เก็บได้ระหว่างทางเป็นโน้ตที่ชื่อว่า lost นะครับผม เอ่อหรือว่าหลงทางนะครับผม เอ่อเนื้อหาในโน้ตเนี่ยพูดประมาณว่า ถ้าสมมติว่าคุณเจอโน้ตชิ้นนี้เนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยกำลังหลงทางเหมือนฉันละ เอ่อฉันเนี่ย เอ่อวนเวียนอยู่ใน เอ่อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาวงกตหรือว่าอะไรเนี่ย ความไม่แน่นอนเนี่ยครับในมาประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ฉันเขียนโน้ตนี้เนี่ยขึ้นเพื่อที่จะได้รู้ว่า ตัวฉันเองอยู่ไหนนะครับผมแล้วก็ฉันเริ่มที่จะ กลัว ในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเริ่มที่จะจำไม่ได้แล้วครับผม ฉันคิดว่าฉันน่าจะเริ่มต้น จากจุดเริ่มต้นนะครับแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปจากจุดไปถึงจุดเริ่มต้นนั้นได้ยังไงนะครับผมฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหนนะครับแล้วก็ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องไปไหนด้วยนะครับ แสดงว่าสถานที่แห่งนี้ครับ ผมเดาว่ามันน่าจะเคยมีคนมาแล้วนะหรืออะไรยังไงเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ามีคนเขียนโน้ตทิ้งไว้ได้อย่างนี้ ผมอ่านตรงนี้ก่อนค่อยไป Saint Barbara Hospital นะครับถูกก่อตั้งโดย ดรแซมโมเลอร์นะครับในปีหนึ่งเก้าเก้าแปดหลังจากที่เขาสูญเสียลูกสาวของเขาไป เอ้ย younger sister เออหลังจากที่เสียน้องสาวไปนะครับผม โอเคเข้าไม่ได้ครับ ผมว่า ลองอะไรเนี่ยเฮ้ยห้องน้ำเหรอ ลองเข้าห้องน้ำดูก่อนครับโอ้โห มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในถังขยะครับลองเปิดดูอ๋อ อะไรครับเนี่ย อ๋อเป็น butterfly ครับ เนี่ยครับช่องเนี้ย butterfly โอ้โหนี่ผีเสื้อเหรอวะเนี่ยผมนึกว่า fairy <laughs> สำรวจกันครับอ๋อ อ๋อได้แบตเตอรี่ครับ หุยประตูห้องน้ำเปิดได้ผมไม่กล้าเปิดเลยต้องมีอะไรสักอย่างเชื่อผมปะ โอ้นั่นไงเฮียโอ้ โอ้ย ไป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  เดี๋ยวผมค่อยเข้า gift shop นะครับขอสำรวจ อะไรบางอย่างก่อน ไม่มีอะไรครับ โอ้ผมไม่อยากเปิดเลยอะ โอ้ย โอ้ย เสียวอะ โอ้ยอะไรวะนั่นน่ะ ผมว่าไม่น่ามีอะไรนะเข้าเลย gift shop ฟึบ ได้อะไรครับ ซันโคล่าครับ เอาไปทำอะไรผมเช็คก่อน ซา Zero Cola นี่ก็เป็น Restore Some Health นะครับก็น่าจะเป็นการเพิ่มพลัง แล้วก็ Restore Merit อ๋อเป็นเป็นเพิ่มพลังครับผมใช้กระป๋องยาเป็นเอ้ยใช้กระป๋องโค้กเป็นการเพิ่มพลัง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ทุกคนอยู่ไหนเนี่ยเออ Anubis เห่านะครับ นายเจออะไรเหรอ Anubis อ๋อ นั่นมัน flashlight นี่นั่นมันไฟฉายนี่ โอเคครับผมได้ไฟฉายมาละ เอ่อ Claire ก็บอก Anubis นะครับว่า นายนายนายมาอยู่ใกล้ๆฉันหน่อยนะประมาณนี้ครับ เออมันจะปลอดภัยกว่าถ้าพวกเราอยู่ด้วยกัน ฮะ โอเคครับ อ๋อสามารถแบบเหมือนกับดูได้นะครับแต่ผมว่ามันเปลืองแบตเตอรี่นะถ้าเปิดอะ เอาเป็นไฟแช็กก่อนดีกว่า ไปไหนต่อครับเดี๋ยวดู journal นะ Search the ไอ ซี ยู for clue ครับ ก็คือ <coughs> น่าจะเป็นไปห้อง ไอ ซี ยู เพื่อที่จะ หาคำใบ้ต่อไปครับผม เราอยู่ไหนครับเราอยู่นี่นะฮะ ก็ต้องขึ้นนี่เข้านี่ แต่แต่ผมแวะสำรวจหลายๆห้องก่อนดีกว่า ฟึบ เดี๋ยวนะ ผมเล่นเกมแล้วชอบหลงทางอ่ะ <laughs> เออผมดูก่อนผมถูกยัง เหมือนจะมีประตูตรงนี้ผมจำได้อ้าวเข้าไม่ได้ ถ้าผมดูแมปบ่อยก็ ขออภัยด้วยนะครับ อ้าวถึงไหนละ ปุ๊บโผล่มานี้ละเดี๋ยวผมขอลองเข้าห้องนี้ก่อน อ้าวเข้าไม่ได้ครับห้องนี้มัน มันติดไอ้ถังนี่ งั้นไปต่อเลยครับ ไปซ้ายหรือไปขวาครับ เนี่ยแบบมันเป็นแบบตรงๆอ่ะแต่เกมมันแบบแค่ซ้ายขวาไงผมก็เลยแบบงงๆนะ น่าจะ ขวาละ เนี่ยเห็นไหมฮะมันแบบมัน หรือว่าผมงงเองวะ <laughs> มีใครอยู่ไหม ผมขอดูแมป บ่อยๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวนะครับ ไปทางไหนต่อเนี่ย เช็คก่อน ถ้าเข้าห้องนี้ไป อ๋อ บล็อกครับ ฟึบ โอ้ย เสียงเกมมันโคตรสยองอ่ะทุกคน เฮ้อ อ๋อ ได้แบตเตอรี่ใหม่แล้วครับ แล้วไงต่อครับ ถ้าสมมติว่าผมเข้าห้องนี้ อ๋อ บล็อกอีกแล้วครับ อ๋อ บล็อกทุกอันเลยครับผม เหมือนต้องใช้อะไรสักอย่างเพื่อจะเข้าไป โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้ยขนลุกเลยอะเมื่อกี้ อะไรครับ โอ้ยอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยมันจะตามเรามาไหมอะอุ้ยมันตามมาครับโอ้ย โอ้ย ขนลุกอะขนลุกอะเข้าห้องนี้ได้ไหมอะ แล้วไงอะโอ้ยมั่วครับมั่วละมั่วละผมมั่วละ ได้แบตเตอรี่ใหม่แล้วครับ เหมือนว่าพลังงานมันยังมันจะมันเปิดอยู่ครับผม มีใครอยู่ในนั้นไหม โอ้ยเดี๋ยวมันตามมา ไปไหนอะ ใกล้แล้วครับผมใกล้ใกล้ไอ้ ไอ้ objective ที่เราวงๆละ โอ้ย น่ากลัวมากเลยอะ น่ากลัวมากเลยครับ เปิดไม่ได้ครับ ฟึบ อ่ะนี่อะไรครับเนี่ย เหมือนเป็น เหมือนเป็นหมานะครับผม เหมือน Anubis เลยอะแต่มันไม่มีหัวนะครับ อ่ะลอง อึ๊บ เอ่อ Claire ก็บอกว่านี่เป็นสัตว์สัตว์สตาฟนะครับผม อ๋อ แล้วเหมือนย้อนอดีต ผมว่าน่าจะเป็นการย้อนอดีตนะ วิ่งเว่งอะไรไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ อ๋อเนี่ยครับผมเป็น North Haven Animal Service ครับ เป็นเกี่ยวกับเหมือนกับ เกี่ยวกับสัตว์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับมีเสียงแมวเสียงหมาเต็มไปหมดเลยในนี้ อ๋อมีเสียงบอกว่า เอ่อเธอสามารถเลือกไปได้ตัวหนึ่งนะ ถ้าเธอต้องการ Claire ก็บอกว่า เออฉันเลือกไม่ได้หรอกยังตัดสินใจไม่ได้ ก็มีเสียงบอกว่า เอ่อเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะแปลรวมๆเลยแล้วกัน รอให้มันพูดเสร็จก่อน โอเค เสียงก็ถามประมาณว่าแบบว่าเธอก็เลือกได้นะ ถ้าถ้าเธอต้องการ Claire ก็บอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ครับ แล้วก็มีเสียงลอยๆ พูดขึ้นมาประมาณว่า ถ้าอย่างนั้นเธอก็กลับไปนอนตัดสินใจก่อนอะไรประมาณนี้ครับผม ผมว่าน่าจะเป็น ให้เดาน่าจะเป็นการย้อนอดีต ตอน Claire เจอกับเจอกับ Anubis หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจต้องลองเช็คกันดูครับ อือหือ ซาวมันสยองมากครับอ้าวเนี่ย อ้าวเนี่ยครับมี เงา Anubis นำเราไปแล้ว ผมเข้าอะไรก่อนดีขวาร้ายก่อนแล้วกัน ผมชอบอะไรร้ายๆก่อน ฮึบอ๋อ เจอ butterfly แล้วครับ ไม่รู้เก็บมาทำอะไรเหมือนกัน ฟืบ เข้าได้ไหมเนี่ยอ๋อเข้าไม่ได้ครับบล็อก อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยัง เดี๋ยวผมเดินต่อไปก่อน เผื่อเจออะไร อ๋อไม่เจอครับ โหซาวเกมนี้ดีจริงๆครับซาวแบบ น่ากลัวมากครับทำดีมาก อันนี้ก็ปิด ฮะมันมีอะไรครับอ๋อได้ hard candy ครับเอามาทำอะไรได้ เช็คก่อน Immune Panic ครับ เนี่ยน่าจะเป็นค่าเนี้ยผมว่าค่าค่าค่าสมองเนี่ยแต่ผมยังไม่แน่ใจว่ามัน มันมีผลอะไรเหมือนกันนะผมยังไม่ชัวร์ อันนี้ปิดครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะผมว่าบังคับให้เดินไปตามทาง อ่ะ เนี่ยครับผมเป็น เป็นเหมือนถุงศพอะไรอย่าง เสียงก็บอกว่าเอ่อเลือกได้หรือยัง ฉันยังเลือกไม่ได้เลย เออมันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่นะทำไมเธอไม่ลองกลับไปนอนคิดดูก่อนล่ะ Claire เออเธอสามารถกลับมาได้เออวันพรุ่งนี้ Claire ก็บอกว่าเออคุณจะเอาหมานั่นไปไหนน่ะ เออเงินเนี่ยมันสำคัญนะ เราไม่สามารถเก็บมันไปได้ตลอดหรอก Claire บอกไม่ฉันไม่เอ่อไม่อยากให้พวกนายฆ่ามันนะ ฉันต้องการที่จะรับเลี้ยงมัน เรายังไม่รู้นะครับว่า voice เนี่ยที่คุยกับ Claire อยู่เนี่ยเป็นใครครับ มันตัวเกมมันยังไม่ไม่เฉลย เนี่ยเห็นไหมว่ามันน่ารักเนี่ยหูมันตั้งชี้ตั้งด้วยฉันจะเรียกมันว่า Anubis ละกันอ่า เป็นไอ้นี่จริงๆด้วยครับผมเป็น story ที่ Claire เจอกับ Anubis ครั้งแรก ชัวร์แน่นอน ไป Anubis เราไปกัน อ๋อ นี่เหมือนตื่นมาในอีกที่หนึ่งแล้วครับผม เนี่ยฮะ มีภาพ จำได้ไหมครับมีภาพเหมือนในห้องนอนฉากแรกเลย เนี่ยตู้หนังสือที่มีติดภาพยูนิคอร์น สายรุ้งอะไรพวกนี้ครับ เหมือนเป็น ห้องเรียนนะผมว่าเนี่ยมีเก้าอี้นั่งเด็ก มีรูปวาดโอ้โหแต่รูปวาดแบบ แอบสยองอะ่ะผมว่าดูดิ อะไรก็ไม่รู้อะ่ะเนี่ย คนตาเดียวนะฮะเนี่ยดูดิ ตาเดียวหมดเลยอะ่ะแล้วก็จูงเด็กด้วย ผมว่ารูปวาดพวกนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องนะ เราต้องลองเล่นกันต่อไปครับ อ่า ห้อง save แล้วครับ ผมสยองว่าผม ขอตัด part ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ part นี้เราก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับว่า เออ Claire เนี่ยได้เจอ Anubis ได้ยังไงนะครับผม ก็ อาจจะยังไม่ใช่ในเรื่องหลักเท่าไหร่ โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ